สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพิจารณาการโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธนะคะซึ่งดาวพระพุธนั้นเป็นดาวที่ให้พลังงานกลางๆค่ะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารการออกสื่อการพบปะการเข้าสังคมค่ะแล้วก็ยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับปฏิภาณไหวพริบด้วยนะคะเมื่อดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะและจะส่งผลในด้านใดคุณจะได้รับอิทธิพลอย่างไรเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดคุณนะคะดาวพระพุธเมื่อเล็งลัคนาราศีเกิดแบบนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่คุณจะต้องใช้การพูดการสื่อสารการเจรจาทุกรูปแบบนะคะในชีวิตประจำวันมากขึ้นบางทีอาจจะใช้เรื่องของการพูดในการทำงานก็ได้ต้องออกสื่อออกกล้องต้องพบปะผู้คนต้องเจอสังคมมากขึ้นก็ได้หรือบางทีต้องใช้ลักษณะท่าทางร่างกายในการทำอะไรบางอย่างมากขึ้นก็ได้ชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้นะคะการที่ดาวพระพุธมาเล็งลัคนาราศีเกิดอ่ะคุณต้องรู้จักใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์นะเพราะมันเป็นจังหวะที่วาจาพารวย วาจานำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณการที่ดาวพระพุธมาอยู่ในตำแหน่งเล็งลัคนาราศีเกิดนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระศุกร์และเจอกันกับดาวพระราหูซึ่งทั้งดาวพระศุกร์และดาวพระราหูเนี่ยสถิตตั้งรับอยู่ที่เรือนปัตตนิก่อนหน้านี้อยู่แล้วอยู่ในมุมที่เล็งลัคนาราศีเกิดของคุณก่อนหน้านี้อยู่แล้วดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอริเพราะฉะนั้นจะมีข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาแต่ดาวพระราหูเล็งอยู่มันมีความเหนื่อยยากลำบากมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันต้องสู้ต้องเหนื่อยต้องอดทนต้องเจอกับสิ่งท้าทายต้องเจอกับสิ่งที่ไม่คุ้นต้องเจอกับอะไรที่มันเป็นแบบแผนหรือมีข้อบังคับมีกฎระเบียบเข้ามานะคะทำให้คุณบางครั้งเนี่ยก็รู้สึกกดดันหรือรู้สึกเครียดได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณสู้เดินหน้าพยายามทำตามแบบแผนวางแผนของตัวเองในการทำงานได้ดีสมัยก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันจะสามารถเอาตัวรอดไปได้ในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดนี้นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ไปจนถึง สิบหก มีนาคม ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด แม้จะไม่ใช่ระยะเวลายาวนานมากมายอะไรนะเป็นระยะเวลาสั้นๆตรงนี้นะคะสมัยก็มองว่าชาวกันสามารถกอบโกยเอาผลประโยชน์จากดาวพระพุธดวงนี้ได้เลยเพราะว่าเป็นถือเอ่อเพราะว่าถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณด้วยเมื่อโคจรมาเล็งลัคนามันจะทำให้คุณมีไฟมีพลังงานโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตานิเนี่ยก็จะได้ข้องเกี่ยวกับเพศตรงข้ามมากขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่ทางตรงก็ทางอ้อมอาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนในแง่มุมของการทำงานมากก็ได้หรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีเสน่ห์ดึงดูดทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามให้เข้ามาสนใจในตัวคุณมากขึ้นก็ได้เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันหลายคนหลายท่านเนี่ยจะได้เจอกับคู่แท้หรือได้เจอกับคนที่ถูกใจในระยะนี้ก็ได้ถ้าเราจะพิจารณาในเชิงของความรักความสัมพันธ์น่ะนะคะอาจจะได้เจอกับคนที่หน้าเด็กนะคะหรือเจอกับคนที่ช่างพูดช่างเจรจาเจอกับคนที่มีความขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะทำให้คุณใจชื้นใจฟูขึ้นมาจากที่เคยอยู่คนเดียวจากที่เคยไม่มีใครก็ได้มีคนลักษณะนี้เข้ามาพูดคุยเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยมันก็รู้สึกดีใจชื้นใจฟูมากขึ้นส่วนชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่คุณได้มีการคุยได้ตกลงหรือว่าได้เปิดใจได้คุยกันถึงเป้าหมายได้วางแผนอะไรร่วมกันหรือได้แก้ปัญหาอะไรบางอย่างด้วยกันนั่นเองนะคะมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องข้องเกี่ยวกับเพศตรงข้ามมากขึ้นด้วยนะคะชาวลัคนาราศีกันอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเงินผลประโยชน์หรือเรื่องของการงานลุยให้เต็มที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดแบบนี้ลุยให้เต็มที่ในเรื่องของการเงินการทองและผลประโยชน์ นะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องนะและอย่าทำอะไรผิดศีลผิดจริยธรรมอย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทาเพราะดาวพระราหูก็เล็งอยู่เหมือนกันดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความลุ่มหลงมัวเมาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเอ่ออบายมุขนะคะแต่ในขณะเดียวกันดาวพระราหูก็เป็นดาวที่เอ่อเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งร่ำรวยเพราะดาวพระราหูเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยแห่งความมั่งคั่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองเมื่อเล็งลัคนาราศีเกิดคุณอาจจะได้โชคฟลุกๆนะแต่มันเป็นโชคจากความเหนื่อยจากการพยายามเพราะฉะนั้นสมัยก็มองว่าหนึ่งสมองสองมือของเราเนี่ยแหละค่ะที่จะบันดาลโชคให้กับเราบันดาลโชคให้กับตัวคุณมากกว่าสิ่งอื่นใดนะชาวลัคนาราศีกันในระยะนี้นะคะคุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการทำงานดีนะเพราะดาวพระพุธเองก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานเมื่อเล็งลัคนาราศีเกิดเนี่ยคุณจะโฟกัสในเรื่องของงานมากๆนะคะบางทีอะไรที่มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายไม่เป็นไปตามที่ใจคุณคิดไม่เป็นไปตามที่หวังก็อาจจะมีความเครียดแทรกเข้ามาการที่ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยมันเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องคอยแก้ปัญหาให้กับเพศตรงข้ามด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการงานทีมของคุณถ้ามีเพศตรงข้ามหรือว่าบางทีคุณทำอะไรร่วมกันกับคนรักคู่รักมันเหมือนกับคุณต้องคอยแบกรับปัญหาแทนเขาด้วยนะคะอันนี้เกิดขึ้นได้ในบางช่วงบางตอนแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนนะเพียงแต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้และชาวกันสิ่งที่โดดเด่นมากคือการพูดการเจรจาของคุณเนี่ยมีน้ำหนักมาก นะคะพูดอะไรไปก็มีคนเชื่อถือพูดโน้มน้าวใจใครก็มีเกณฑ์สำเร็จ เวลาที่เจอคนทะเลาะกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกับเพื่อนคุณทะเลาะกันหรือคนในบ้านของคุณทะเลาะกันคุณเป็นตัวกลางตัวแทนได้ดีในการที่จะไกล่เกลี่ยหรือทำให้คนทั้งสองฝั่งกลับมาคืนดีกัน มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้วาจาให้เกิดประโยชน์ค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานไม่ว่าจะเจรจาต่อรองในเรื่องของการเงินหรือความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่กับครอบครัวพยายามพูดให้ดีคือปากเป็นเอกเลขเป็นโทประมาณนั้นนะคะมันเป็นช่วงที่วาจาเด่นเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีกันคะจะมีสิ่งที่โดดเด่นตามมานั่นก็คือในเรื่องของการวิ่งเต้นเอกสารเดินเอกสารยื่นเรื่องนะคะยื่นหนังสือหรือทำข้อตกลงมีข้อผูกมัดสัญญงสัญญาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอื้อประโยชน์ให้แก่ชาวลัคนาราศีกันอย่างมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณไปเซ็นค้ำประกันอะไรที่มันเสี่ยงๆนะคะเพียงแต่ว่าถ้าคุณมีเรื่องของเอกสารเงื่อนไขข้อตกลงที่คุณมีส่วนร่วมในสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะราบรื่นเรียบร้อยไม่ได้มีอะไรตุกติกหรือผิดปกตินั่นเองนะคะและสิ่งที่ส่งผลเด่นต่อชาวลัคนาราศีกันในเรื่องต่อมาก็คือใครก็ตามที่เคยค้างคาเงินคุณ นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้คืนในช่วงนี้แล้วก็อาจจะมีเรื่องฟลุกๆเกี่ยวกับเรื่องของวาจามีเรื่องฟลุกๆเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาอย่างเช่นงานเสริมอาชีพเสริมรายได้พิเศษรายได้เสริมมันมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกันจะได้รับเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันจะมีคนให้ความเชื่อถือนะคะการเข้าสังคมก็ดีขึ้นการออกสื่อก็จะมีมากขึ้นและบางครั้งนะคะสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากดาวพระพุธและดาวพระศุกร์มาในเรื่องของความมีเสน่ห์คุณวางเนื้อวางตัวอย่างไรคุณปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัวอย่างไรคุณแสดงออกด้วยท่าทีอย่างไรมันส่งผลทำให้คุณมีเสน่ห์มากนะสำหรับชาวกันระยะนี้ถ้าคุณจะซื้อของอะไรมันมักจะได้ของที่ตรงใจตรงปกไม่ได้ถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของสินค้าหรือของบางทีเราสั่งของผ่านออนไลน์เนาะอาจจะไม่ได้เห็นสินค้าโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะพอคุณกดสั่งซื้อมามันก็อาจจะได้ของที่ดีของที่ถูกใจคุณเข้ามาด้วยนั่นเองใครที่ต้องการยื่นกู้ไม่ว่าจะเป็นกู้จากธนาคารหรือจากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านและสำเร็จนะคะนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีกันในระยะนี้ในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนั่นเองค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันชาวกันท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ